เอาละผมสวัสดีทุกคนนะผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลุยเอ่อเราจะมาปรับ ปรับดินให้มันเสมอกันนะผมเรามาชงดินนะชงนะผมจะชงนะครับ โอเคโดยที่เราต้องใช้แมคโครนะเพราะว่าใช้เกรดเดอร์มันไม่ได้ครับผม มันไม่เสร็จนะทำงานไม่เสร็จว่ะเกรดเดอร์บ้าบออะไรวะ เอ๋มันต้องชงดินนะมันต้องชงดินเอ่อชงไปชงมานะผม โอ้ยเหนื่อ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 ยแทนนะผมเหนื่อยแทน แฟบโอเคโอ้มันไม่มันไม่ได้ดินเลยนี่หว่ามันเออมันไม่ได้หินเลยนี่หว่า หรือว่าเราต้องไปซื้อหินมาเพิ่มอีกใช่ไหม ว่าได้หินหรือเปล่าตรงนี้โอ้โหไม่ได้อะไรเลย ก็คืองานเนี้ยมันเป็นงานที่ทำยากที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ ผมเคยทำมานะ เพราะว่า ภารกิจมันเสร็จไม่เป็นนะครับ มันทำยากมากนะครับภารกิจบ้าบอ บ้าบอคอแตกไอตัวเนี้ยโอ้โห แบบเรียกเรียกได้ว่า เอาอะไรเนี่ย เรียกได้ว่าปรับดินปรับไปปรับมานะครับผม ดูดิเออได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โห โอ้โหมันได้แล้วก็เสียว่ะ ผมว่าแม่งต้องปรับหน้าดินใหม่แล้วว่ะต้องปรับเอ่อต้องปรับเอ่อ โอ้โห เอามาเอามาเทไว้ตรงนี้เอาเดี๋ยวไหนลองเอารถรถเกรดตัวนี้มาเกรดดูดิ มันจะได้หรือเปล่า เฮ้ย มันยากมันยากมากครับงานนี้เพราะว่าผมเคยทำแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจนถึงกับกับขั้นกดข้ามเลยนะมันยากมากนะครับ ต้องกดข้ามเลยนะเพราะว่ามันไม่ผ่านสักทีนะครับ มาดูว่าไอไอไอนี้จะผ่านหรือเปล่าเพราะว่าผมจะ ผมจะวิ่งเป็นแนวขวางเลยนะแนวแนวนี้เลยผมจะไถเป็นแนวนี้เลยนะครับ โอเคนะผมจะไถเป็นแนวนี้เลยมา ลองดูผมลองดูเออถอยไปถอยไปโอเค ไป ดันไปผมเนี่ยผมจะเอาแนวนี้เลยดูซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ดูดิ โอ้โหเนี่ยมัน โอ้โหมันยากชิบหายเลยว่ะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันยากจริงนะครับงานบ้าบอเนี่ยมันเป็นผาอะไรก็ไม่รู้นี่ ดันไป เฮ้ย เราไปลองดูตรงกลางว่าเออเนี่ยเนี่ยตรงตรงนี้ครับลองดันดูว่ามันจะดันไปได้ไหมนะ ลองลองดันดูเฮ้ยก็ได้นี่หว่า ก็ดันได้นี่หว่าดันออกดูดิดันออกดูดิ ดันออกไปดันดันออกไปเออเฮ้ยก็ได้นี่หว่า เออ มัน อ่า ภารกิจก็ขึ้นอยู่นะครับผม นี่ แล้วก็มาดันตรงนี้อีกนะผม ปึ๊บ ก็ได้นี่หว่า ป๊าบ แล้วเกรดเดอร์แม่งทำไมไม่ได้วะ เออ เกรดเดอร์แม่งบ้าบอชิบหายเลยวะ ป๊าบ ดันไปครับผม เออ มันกองตั้งใหญ่นี่ ดูดิ เกรดเดอร์แม่งทำไมมันดันไม่ได้วะ เกรดเดอร์แม่งบ้าบอชิบหายเลยวะ เออ เออ นี่เสร็จแล้วภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ เออ ดันออกไปก็เสร็จแล้วนี่ เรียบร้อย ยังอีกเหรอ <laughs> สงสัยเรือนหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับผม แหม มันเหลืออีกนิดเดียวอ่ะ เอามาเอาตรงนี้แหละ เอาที่เดิมนี่แหละ อือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็มีค่าใช่ไหม ปั๊บ เรียบร้อย เออ มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้ ถึงจะเรียกว่าเรา <laughs> ใช่ไหม ฟือ แล้วก็รถบดมาบดตามครับผมทีนี้ รถบดมาจัดการได้เลยนะครับ แม่เดี๋ยวแมคโครยกล้อโชว์ไปเลย <laughs> แมคโครก็จอดอยู่ตรงนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวเอารถ เอ่อ รถไถออกก่อนนะครับ แม่เกรดเดอร์ไม่ไหวว่ะ เกรดเดอร์ไม่ ไม่ไหวต้องใช้รถ เอ่อ เกรดธรรมดา มอเตอร์เกตหรือเปล่า มอเตอร์เกต โอ้โห บืน บืน อ๋อ รถบดเราอยู่ตรงไหน โอ้โห รถบดเข้าบ้านไปแล้ว รถบด รถบด เออ รถบดอยู่ตรงนี้ โอเค รถบดมาครับผม เดี๋ยวเราวาร์ปมาเลยแล้วกันนะ เพราะว่ารถบดเราไม่ได้จอดอยู่ไกลนะครับ ไม่ไม่ไม่ แบบว่ารถบดเรา สมมุติว่ารถ รถบดเรายังอยู่หน้างาน <laughs> นะครับผม ห้าร้อยครับผม ค่าวาร์ปนะครับ เฮ้ย มันต้องเอาแมคโครออก ออกหน้างานก่อนล่ะ น่าจะใช่ครับผม ต้อง ต้องเอาแมคโครออกก่อนวะ อืม เอาไงดีวะ ก็ออกมาดิจะเอาไง <laughs> ต้องแมคโครออกมาก่อนนะผม ฟ้าโอเค ไป เอาแมคโครออกไปครับผม ตึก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  เดินออกไปเลยครับ อื้อหือ โอ้โห อ๋อ เมื่อก่อนนี่ผมทำงานนี้อ่ะ สมัยเล่นภาคสองแล้วทำงานนี้ โอ้โห ทำยากมากจน จนได้กดข้ามอ่ะ ทำยากมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเข้าใจแล้วก็ทำง่ายขึ้นนะครับ โอ้ แรงไหม แรงไหมแมคโครเนี่ย โอ้ แรงอยู่นะ เดินขึ้นเนินนี่ชิวๆครับผม นอกจากเนินชันๆนะ เลเวลสิบสี่เรียบร้อยครับผมนะครับ แล้วก็ โอ้โห ได้ตังค์มาแสน แสนกว่านะ อ่า โอเค เดี๋ยวเอารถบดไป บดทางกันต่อนะครับผม บดอัดครับผม บดอัดนะ บดอัดแล้วก็จะลาดยางครับผม บดอัดเสร็จแล้วก็ลาดยางเลยนะครับ ไม่ ไม่ได้รีรอแล้ว ไม่ได้รีลาแล้วนะครับ บดอัดแล้วก็ลาดยางกันเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะบดให้ดู อุ๊ย อุ้ย มองไม่เห็น เดี๋ยวเปิดสั่นสะเทือนกันนะผม ปึ๊บ เปิดสั่นสะเทือนแล้วก็เดินลงไปเลย อู้ดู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  โอ้ย โอ้โห ขึ้นไม่ได้เหรอ อู้ นดุนดุนโอ้แรงอยู่แรงอยู่จะว่าไปก็แรงอยู่นะ แหมรถเรานี่มันแรงทุกคันจริงๆว่ะทุกคน แรงอยู่นะจะว่าไปเนี่ย โอ้โหสบายสบายสบายชิวๆครับผมนี่จะเช้าแล้วนะครับจะเช้าแล้ว โอ้โหฝั่งด้านนี้ก็จะทำเป็นหมู่บ้านนะครับผมตรงนี้ก็จะทำเป็นถนน นี่แค่ถนนเส้นแรกนะผมยังใช้เวลานานขนาดนี้ <laughs> ถ้าเส้นที่สองนี่จะขนาดไหนครับผมไม่ อ๋อแต่ว่าเส้นที่สองที่สามมันก็จะเอ่อง่ายง่ายกว่ามันจะไม่ยุ่งยากเท่าเส้นแรกนะครับ เส้นแรกมันจะใช้เวลาทำนานนะผม นานมากเลยอะเส้นที่สองก็แค่อ๋อ อะไรล่ะก็ ขุดอ่าวางท่อแล้วก็บดแล้วก็ลาดยางแค่นั้นอ่ะไม่ได้แบบว่ามาเกตมาถมอะไรขนาดนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับผมมันนานตั้งแต่เส้นแรกนี่แหละเออใช้เวลานานที่หายเลยเนี่ย เดี๋ยวก็รถลาดยางมาอีกนี่หืม บดอัดกันสองสามรอบนะครับอืมเออบดอัดสองสามรอบเลยนะครับนี่ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะไม่ใช่เล่นๆนะ โอเคครับผมอ๋อเราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย เจ็ดนาทีแล้วครับผมไปไปกันต่อ ไปเรื่อยๆครับผมสักสิบนาทีเนาะงานนี้นะครับ บืนบืนไปเดินหน้าไป จวดครับผมจวดนะครับ โอ้โหรถบดนี่ก็ แรงเหมือนกันนะ <laughs> เอ้ยเช้าแล้วผมเช้าแล้วนะผมเช้าแล้วเช้าแล้วเราก็จะได้ลาดยางแบบตอนเช้าสักทีนะ ไอ้คลิปหน้าน่าจะได้ลาดยางไหมเราดิ อ๋อเออลาดแน่นอนนะผมคลิปหน้าน่าจะ ลาดยางแน่นอนครับ โอเคแล้วก็จะได้ไปงานอื่นกันนะผมจะได้ไปงานอื่นกันสักที <laughs> อยู่งานนี้กันยาวนานมากครับ แบบว่าหลายคลิปมากอะ <laughs> ยิ่งกว่าขุดโคกหนองนาอีก นะครับ นานมากโอ้โห ไม่รู้ว่าพี่แกนานครับอ่านานไปทำไมนะครับ ไปถอยถอยไปไวหน่อยดิพี่เออถอยช้ายังวะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะผม เอ่อเอาไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเอ่อ อะไรล่ะคลิปหน้าก็มาลาดยางกันต่อนะผม ลาดยางครับผมทางที่ดีก็คือทางลาดยางครับผมแหม <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ